ใบสวยเนาะพี่น้องอาหารแลง Sawmakong มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ Sawmakong สิมาเฮ็ดนึ่งปลานิลแล้วหรือว่าปลานิลนึ่งนั่นเองก่อนที่ Sawmakong จะไปนึ่งปลานิลเนาะ Sawmakong เอาปลานิลที่ซื้อมาจากตลาดตูหนึ่งพี่น้องประมาณโลปลายเนาะ Sawmakong จะได้มาเซาะเกล็ดเสียเกล็ดเสียขี้ซะก่อนหลังจากนั้น Sawmakong จะได้มาตำเครื่องเอือบเครื่องเอือบของ Sawmakong ก็สิใส่ตามมีเลยเนาะมีหัวสิไคร้มีขิงแล้วก็ได้ตำหัวกระเทียมใส่พร้อมเนาะแล้วก็ตำแล้วก็ได้มาเอือบและในการตำก็แม่นจะได้ใส่แต่เกลือกับแป้งนัวเนาะมะเผ็ดกับมะนาวแม่น Sawmakong จะบ่ได้ใส่เพราะว่าลูกๆของ Sawmakong ก็สิกินนำถ้าใส่มะเผ็ดกับมะนาวเขาเจ้าจะกินนำบ่ได้หั้นนะนึ่งปลานิลภาษาเผ่าของ Sawmakong เอิ้นว่าคอยเสียและในการนึ่งของแต่ละคนก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปตามวัตถุดิบที่แต่ละครอบครัวมีเนาะพี่น้องเนาะบางคนเขาเจ้าก็มีหลายๆอย่างมานึ่งเพื่อให้มันมีความแซ่บขึ้นตื่มหั้นนะแต่ว่า Sawmakong จะนึ่งตามที่ Sawmakong มีเลยเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าถ้าไผมีสูตรดีๆแนวใดก็สามารถแนะนำ Sawmakong มาได้เนาะพี่น้อง Sawmakong สิเอือบให้ทั่วตัวปลาแล้วก็ได้ยัดใส่ท้องปลานำเพื่อดับความคาวให้เพิ่มความหอมเนาะพี่น้องหลังจากเอือบแล้วแล้ว Sawmakong ก็สิได้มาตั้งหรือว่าใส่ซึ่งแบบนี้เลยเนาะใส่จานเอาจานใส่ซึ่งแล้วก็สิได้เอาตัวปลามาใส่แล้วก็สิได้นึ่งผักใส่พร้อมเนาะพี่น้องผักที่ Sawmakong สิมาใส่นั่นก็แม่นมีเห็ดเนาะพี่น้องเห็ดอันนี้แม่นเห็ดเห็ดนางฟ้าเนาะพี่น้องนะบ่ฮู้ว่าบ้านของอันพี่น้องนี่แม่นเอิ้นว่าหยังเนาะแต่บ้าน Sawmakong เอิ้นว่าเห็ดนางฟ้าแล้วก็สิได้นึ่งผักกาดซอมใส่นำเนาะซึ่งผักกาดซอมก็เป็นผักกาดซอมที่เอามาจากสวนปลูกเองเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่แม่น Sawmakong เป็นผู้ปลูกเนาะพี่น้องเป็นแม่ของ Sawmakong น้องสาวหรือว่าอ้ายของ Sawmakong เป็นผู้ปลูกเนาะส่วนเห็ดก็แม่นซื้อมาจากตลาดพี่น้องประมาณ สิบพันเนาะถุงหนึ่งประมาณ สิบพัน ก็เลยได้ซื้อ สามสิบพัน พี่น้องมานึ่งปนกันกับปลาแบบนี้ซึ่ง Sawmakong จะเอาปลาลงก่อนแล้วก็สิได้เอาผักเอาเห็ดมาเต็งนำแล้วก็จะบ่ได้เต็งหมดเนาะพี่น้องเนาะถ้าเราเต็งตัวปลาเลยนี่น้ำผักมันสิย้อยใส่ปลาเลยมันสิเฮ็ดให้น้ำลายหั้นนะแล้วก็สิมีความจางขึ้นอีกหน่อยนึง Sawmakong ก็เลยสิเอาไว้อยู่ข้างแบบนี้อาหารแลงมื้อนี้ก็เพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเลยพี่น้องยอดผักก็งามงามยอดบักใหญ่ๆนะพี่น้องผักเราปลูกเองแล้วก็ปลอดสารพิษอีกจัดผักใส่หม้อซึ่งเรียบร้อยแล้วก็ได้ยกหม้อซึ่งขึ้นใส่เตาไว้แล้วก็ปะไว้ประมาณสามสิบนาทีนึ่งปลานึ่งผักก็ขาดบ่ได้เลยก็คือแจ่วเนาะพี่น้องเนาะและมื้อนี้ก็ได้เฮ็ดแจ่วมักเล่นนำพี่น้องและผู้ปรุงแต่งแจ่วแม่นน้องสาวของ Sawmakong นั่นเองเนาะซึ่ง Sawmakong ได้ปิ้งมักเล่นสุกแล้วแล้วน้องสาวก็ได้ออกมาตำให้เนาะมักเล่นที่เอามาเฮ็ดแจ่วก็แม่นมักเล่นที่ซื้อมาจากตลาดเนาะพี่น้องช่วงนี้ปลูกอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่เนาะก็เลยต้องได้ซื้อกินซะก่อนและในการเฮ็ดแจ่วมื้อนี้ก็เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องบ่มีหยังหลายเนาะมีแต่มะเผ็ดผงเกลือแป้งนัวแล้วก็มักเล่นในการเฮ็ดแจ่วขาดบ่ได้เลยก็คือผักหอมพี่น้องและมื้อนี้ Sawmakong ก็ได้ผักหอมอ่อนเนาะผักหอมน้อยที่ลกมาจากสวนแจ่วมักเล่นนี่ถ้ามีน้ำปลาแดกหยดใส่หน่อยนึงก็คือสิแซ่บแฮงเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า Sawmakong บ่มีพี่น้องปลาแดกหมดเนาะบังเอิญปลาแดกหมดลงไปตลาดก็ลืมพี่น้องซื้อพุ่นซื้อพี่จับพุ่นจับพี่แล้วก็เลยลืมซื้อปลาแดกหั้นนะและอีกอย่างก็แม่นเงินบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะโพดว่าทุกข์เนาะซื้อนั้นวิทนี้ซื้อนี้วิทนั้นและในการไปตลาดก็บ่ได้ไปคนเดียวพี่น้องไปเทื่อใดนะแห่ไปเป็นสายลูกๆของ Sawmakong สิได้ไปนำสามคนหรือสี่คนจะ Sawmakong ไปแต่ละเทื่อและไปฮอดตลาดก็อันดับทำอิฐก็แม่น ไปซื้อขนมซะก่อนพี่น้องแล้วจึงได้ซื้อของกิน ในในการซื้อขนมของลูกๆก็แม่นคนหนึ่งต้องได้สองอย่างพี่น้องบ่ฮู้ว่าถูกหรือแพงต้องได้สองอย่างหมดทุกคนเลยหั้นนะจนว่าได้ขนมให้พอหมดทุกคนแล้วจึงได้ไปเลาะซื้อของอยู่ของกิน ตอนนี้ก็แม่นกินขนมอิ่มแล้วก็ได้พากันมาลิ้นหมาน้อยพี่น้องแล้วก็เบิ่งโทรศัพท์ไปนำบ่ยอมลิ้นอยู่ในเฮือนได้ Sawmokong อยู่ไสเขาเจ้าก็นำออกมาลิ้นนำ สามสิบ นาทีผ่านไปมาไขเบิ่งหม้อปลาเฮาก็แม่นสุกแล้วพี่น้องเนาะทั้งผักทั้งปลาก็พอดีสุกเลย Sawmokong ก็ได้ตักมาใส่จานเนาะย่อออกจากหม้อซึ้งแล้วก็ได้มาใส่ผ้าขาวแบบนี้เลย อาหารของ Sawmokong มื้อนี้ก็แม่นแบบบ้านๆแบบนี้เลยพี่น้อง